สวัสดีครับ ศาสตร์แห่งธรรมะพระราชา สงบตั้งมั่นและหนักแน่นครับออกอากาศวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน 2567 ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาผมพันเอกสุธีสุขสากลครับ
นพดล ทิติภาธรครับ
พบกันยามเช้า 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทุกคลื่นวิทยุในเครือกองทัพบกทั่วประเทศครับการพลเรือนทหารบกครับ
ครับ ก็มีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ฟังนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะการดำเนินชีวิตนะในทางสายกลาง ตามแบบฉบับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
ครับแนวทางที่เป็น แนวธรรมคำสอนหรือพระบรมราโชวาทของพระองค์นั้น ก็ เทียบเคียงกันได้กับหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา นะครับเป็นหลักธรรมที่ พระองค์มีพระราชศรัทธาในการ ศึกษาและปฏิบัติธรรม นะครับแล้วก็ พระราชทานเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของปวงชนชาวไทย จาก โอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็น พิธีพระราชทานปริญญาบัตร นะครับพระราชทานเป็นพระบรมราโชวาทให้แก่บัณฑิตที่จบใหม่
ครับ
หรือเวลาที่พระองค์เสด็จ ไปเป็นองค์ประธานในพิธีการต่างๆก็จะมีช่วง ที่ได้พระราชทานพระราชดำรัสหรือพระราชทานพระบรมราโชวาท สิ่งเหล่านั้นทั้งมวลนั้นก็ถือว่าเป็น อย่างดีนะเรียกว่านึกอะไรไม่ออกก็ลองไป หาอ่านทบทวนพระบรมราโชวาทดูก็จะพบว่าที่พระองค์ตรัสไว้ในแต่ละวาระโอกาสนั้นเนี่ย เป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่ใช้ได้จริง
ครับ
ครับ
แต่ว่าคือต้องเน้นการปฏิบัติ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าการกระทำเนี่ยก็จะนำไปสู่ความสำเร็จเสมอนะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ได้แสดงเอาไว้เนี่ยถ้าหาก คนไหนที่อาจจะรู้สึกว่าภาษาธรรมะ ฟังยาก เข้าใจยากเวลาไปฟังเทศน์ไปฟังพระท่านแสดงธรรมเนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยเข้าใจก็ไปอ่านผ่านพระราชดำรัสของพระองค์ก็ได้ เหมือนผ่านการกลั่นกรองมาแล้ว
ครับ
นะครับอย่างเช่น ในเรื่องราวที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังในเช้าวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการ ปฏิบัติงาน ว่า ตลอดเวลาที่ปฏิบัติงานต้องพยายามควบคุมกายใจและความคิดให้ สงบตั้งมั่นและหนักแน่น อย่าให้คลายจากความเพียร อย่าให้หวั่นไหว ฟุ้งซ่านไปกับความไม่พอใจหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆเป็นพระบรมราโชวาทที่พระราชทานในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2533 ครับ
ครับ อันนี้ผู้สำเร็จการศึกษาก็จะ นำไปใช้ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เวลาเข้าไปสู่วัยของการทำงานต่อจากนี้ไป
ครับเพราะว่ามีความรู้อย่างเดียวไม่พอ
ครับ
นะฮะก็ต้องมี การดูแล จิตใจ ให้สงบตั้งมั่นและหนักแน่น คือลองนึกทบทวนดูนะฮะว่าความสงบ สำคัญขนาดไหน เวลาที่เราเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่ก็จะว้าวุ่นใช่ไหมฮะ
ครับ
รู้สึกว่ากังวล เครียด แล้วก็หวั่นไหว จะเอายังไงจะทำยังไง พอเกิดความกังวลเกิดความเครียด บางคนก็ ลืมหลักวิชา นะฮะลืม ที่จะ ปฏิบัติตามแนวทางที่ควรจะเป็นก็ไปหาทางลัด นะฮะเพื่อจะแก้ไขปัญหาแต่กลายเป็นการสร้างปัญหาเข้าไปอีกเพราะว่าความสงบไม่มีความตั้งมั่นของดวงจิตไม่มีและก็ไม่หนักแน่นพอ นะครับ
ครับ คือคนที่จะไปทางลัดได้เนี่ย ต้องมีพื้นฐานเดิมที่แน่นพอสมควร
ครับ
คือฐานแน่นน่ะสามารถที่จะลัดได้
ครับ
อย่างเช่นคนที่มีความรู้มากๆ เวลาไปเรียนลัดเรียนเสริมเนี่ยก็จะเข้าใจได้ง่าย เข้าใจเร็ว
ครับ ฮะ
นะฮะ คือเขามีพื้นฐานไง
ครับ
แต่ถ้าคนที่ไม่มีเลยสมมติว่าคณิตศาสตร์อย่างเงี้ย
ฮะ
ครูสอนวิธีลัด งงฮะ นั่งงงว่ามันลัดตรงไหน
ครับ
<laughs> เออ แล้วถ้าครูไม่สอนเป็นไกด์นำเนี่ยเราจะทำได้ไหม ก็ไม่ได้อยู่ดีอะนะ
ครับ คือการที่มีครูบาอาจารย์มาช่วยแนะช่วยนำเนี่ย ก็เป็นการเสริมเพิ่มความมั่นใจ
ครับ
นอกเหนือจากสิ่งที่อยู่ในตำราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
บางอย่าง เป็นความรู้ใหม่ที่ในตำราก็ยังไม่มี ครูเองก็ผ่านกระบวนการคิด การทดสอบทดลองอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยเวลาไปสอนเนี่ยเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตำราเขาบอกว่าอย่างนี้แต่ถ้าจะทำอย่างนี้ก็ยังได้
ครับ
นะฮะ ถ้ายึดเอาตำราอย่างเดียวเนี่ย ก็ถือว่า ก็ได้แต่ว่ายังไม่กว้างขวางเพียงพอ ในหลวงรัชกาลที่9ก็ยังได้เคยพระราชทานแนวทางเอาไว้ว่า อย่าติดตำรา
ครับ
นะถ้าติดตำราจนเกินไปสุดท้ายก็ มัวแต่เอาตำรามาอ้างกัน ใช่ไหม จริงๆว่าจริงๆแล้วมันสามารถที่จะทำอย่างนี้ก็ได้มันอาจจะไม่ตรงกับในตำรานักเพราะว่าในตำรามันก็อาจจะเขียนไว้เป็น 10-20 ปีมาแล้ว
อืมครับ
วิชาการบางอย่างมันก็ล้าไปแล้ว นะครับยิ่งในปัจจุบันเนี่ยนะฮะยิ่ง อ้างอิงแค่ตำรับตำราอย่างเดียวไม่พอนะฮะต้องอ้างอิงประสบการณ์ ผมเองมีโอกาสได้เดินทางไปเป็น พิธีกรในงานต่างๆตามที่ต่างๆ เห็นชัดเลยฮะ เห็นชัดเลยว่า บางอย่างบางพิธีการเนี่ยนะครับ
ครับ
ภาคเหนือเขาก็ทำอย่างหนึ่ง
อืม
ภาคใต้ก็อย่างหนึ่งภาคอีสานก็อย่างหนึ่งภาคกลางก็อย่างหนึ่ง
ครับ
ทั้งที่เป็นงานประเภทเดียวกันเช่นงานแต่งงานศพอะไรเงี้ยนะฮะ แต่สาระสำคัญก็ยังคงดำรงอยู่นะอย่างเช่นการเผาศพ จริงๆแล้ว สาระสำคัญหรือแก่นของงานศพจริงๆก็คือการ ทำลาย สลาย ให้ร่างกายอันเป็นรูปธรรมของคนใดคนหนึ่งเนี่ย จะเก็บเอาไว้ก็เน่าเปื่อยเน่าเหม็นอะไรเงี้ยนะ
ไม่รู้จะทำประโยชน์อะไรได้นะฮะ
ก็เหมือนท่อนไม้ท่อนหนึ่งเหมือนกับสิ่งที่มันไร้ประโยชน์แล้วแต่จะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นไปก็คือการบำเพ็ญกุศล เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกให้หลานให้บริวารชนได้มา ทำบุญทำกุศลอุทิศไปให้ท่านด้วยแล้วก็เป็นบุญแก่ตัวด้วยก็เลยมีพิธีการต่างๆส่วนพิธีการต่างๆที่ว่านั้นเนี่ยไม่มีรูปแบบตายตัว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ปรับได้ตามสภาพของ ท้องถิ่นและที่นั้นๆนะฮะ
ครับรวมถึงความสะดวกของเจ้าภาพ
ครับ
อย่างเช่นบางคนมีฐานะหน่อยนะฮะก็อาจจะสวดหลายคืนหน่อย7 คืน 9 คืนหรือจะเก็บศพไว้สวดทุกวันพระวันเสาร์วันอาทิตย์ก็แล้วแต่ไม่มีใครห้าม นะครับมันอยู่ที่ความสะดวกของเจ้าภาพแต่สาระสำคัญในการปฏิบัติก็คือว่า
ครับ
เราปฏิบัติด้วยความเคารพนบนอบบูชาตามหลักคำสอนที่ว่า ปู่ย่าตายายพ่อแม่บุพการีชนเมื่อล่วงลับดับชีพไปแล้วอนุชนนะฮะคือลูกหลาน ด้วยความเคารพ นับถือด้วยความซาบซึ้งในพระคุณก็ทำบุญอุทิศไปให้ด้วยความกตัญญูกตเวที นะครับก็กลายเป็นแบบเป็นอย่างว่า ขนาดว่าท่านตายไปแล้ว ก็ยัง นึกถึงท่าน
ครับ
นึกถึงพระคุณของท่านบางท่านบางครอบครัวนี่ทำเป็น อนุสาวรีย์เอาไว้เลยก็มี เป็นรูปหล่อ
อืม ครับ
เพื่อรวมใจลูกหลานในแต่ละปีเช่นช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยนะ ครับ
คือถ้าแบบมีฐานะหน่อยนะครอบครัวมีฐานะหน่อยเนี่ยนะครับ
ครับ
แบบให้กับคนในตระกูลได้ดูเนาะ
ครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับที่ก้าวมาด้วยความรู้สึก สังวรระวังระมัดระวังประคับประคองตัวเองไม่ให้ เผลอพลาดไปทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรส่วนหนึ่งก็มาจากตระกูลของตัวเอง
ครับ
นะครับ
กลัวเสียชื่อวงตระกูล
กลัวเสียชื่อวงตระกูลเป็นการรักษาวงตระกูลไว้ด้วยเกียรติของตน นะครับจะทำอะไรก็รู้สึกอายนามสกุล
อืม
อายนามสกุลตัวเองถ้าเกิดนามสกุลตัวเองเป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ยโอ้โหวงวานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนมีชื่อมีเสียงมีศีลมีธรรมมีเกียรติยศเนี่ย ต้องมาเสีย เพราะว่า เวลาเกิดเป็นข่าวดังๆขึ้นมานามสกุลดังเป็นข่าวขึ้นมาปั๊บเนี่ย คนที่เหลือเนี่ยพลอยได้รับผลกระทบไปด้วยนะ
ครับ
ครับ
อืม คือมองภาพเนี่ยอาจจะเหมือนไม่ได้รับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยโดนแน่นอนนะ
ใช่ครับ
ครับ
สมมุตินะฮะอย่าว่าแต่นามสกุลเลยแม้แต่ชื่อ นะครับตอนนั้นจำได้ไหมฮะตอนสมัย เกือบ30 ปีละ ที่มีคนขับแท็กซี่คนหนึ่งชื่อสมพงษ์ขออภัยเอ่ยนาม
ครับ
นามสกุลเลือดทหารใช่ไหม
ใช่ใช่จำได้อยู่นะฮะ
<laughs> สมพงษ์เลือดทหารดังมากนะเขาเรียกว่าอะไรแท็กซี่ลวงโลก
อืม
นะฮะเขาทำยังไงเขา
ก็เหมือนทำคอนเทนต์ขึ้นมา <laughs> ในสมัยนั้นนะ
ใช่ใช่พ
<laughs>
ยายามที่จะปลอมเสียง
ครับ
นะปลอมเสียงว่า พูดถึงแท็กซี่คนหนึ่ง นะฮะคือพูดถึงตัวเองนั่นแหละ
อ่า
แต่ปลอมเสียงเพื่อให้นักจัดรายการ น่าจะเป็นชสร้อยมั้งหรือร่วมด้วยช่วยกันไม่แน่ใจตอนนั้น
ครับครับก็เป็นรายการวิทยุใหญ่แล้วนะฮะ
ได้รับ ใช่คือปั้นน้ำเป็นตัว เสียงคือไม่มีมูลอ่ะ
เออ
แต่สร้างขึ้นมาให้เป็นโอ้โหเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ปรากฏว่าสังคมก็เชื่อทันทีเลย
ครับ
ว่าสุดยอด สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ แล้วก็อยู่ใกล้กับช่วงวันแม่ด้วยมั้ง
อืม
นะใกล้กับวันแม่ปรากฏว่าถูกเสนอชื่อแบบเร่งด่วนให้เป็นลูกกตัญญู
ครับ
<laughs> เป็นบุคคลตัวอย่างเป็นลูกกตัญญูด้วยนะครับ ปรากฏว่า เรื่อง
สืบไปสืบมา
มันก็แดงตอนที่ <laughs> ผู้สื่อข่าว แอบไปเซอร์ไพรส์คือไปถามนู่นคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ทางภาคอีสานนะ
ครับ
ไปถามว่าเป็นไงลูกคนนี้สุดยอดไหม
อืม
แม่ก็ดันพาซื่อ บอก
อ่า
มันไม่ได้กลับบ้านมานานแล้ว <laughs> อ้าว เกิดคำถามว่าแล้วมันยังไงกันแน่นะ
อ่า
ก็เลยโอละพ่ออะไรทีนี้
ครับ
นะกลายเป็นเรื่องโจ๊กไปเลยกลายเป็นเรื่องที่ ฮากันไปเลยว่าอ้าวเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเดินสายรับรางวัลมากเลยนะช่วงนั้น
อืม
คนดีไง
ครับ
เป็นคนดีที่ควรเป็นแบบอย่างนี่แหละ ยิ่งในปัจจุบันเนี่ย โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นก็มีสูงเพราะมันเร็วไง ใช่ไหมฮะกว่าจะรู้ความจริงมันก็เสียรังวัดไปเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรวจทานตรวจสอบดูดีๆนะฮะ เวลาที่มีใครที่อยู่ในกระแสเป็นกระแสขึ้นมาบางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นเบื้องหลังอยู่นะฮะ
ครับ อ่ะก็ต้องตรวจสอบให้รอบคอบยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันเร็วในสมัยนี้นะ
ครับสงบหนักแน่นนะครับแล้วก็ ตั้งมั่นแห่งใจใจที่ตั้งมั่นเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้เยอะนะค่อยดูค่อยสังเกตต่อไปอย่าด่วนสรุปนะครับทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะฮะถ้าด่วนสรุปนะอาจจะ เสียหายได้นะครับ
ครับเอาละครับฟังบทเพลงกันดีกว่านะครับ
วันนี้นำบทเพลงมาให้กำลังใจทุกท่านนะครับเป็นบทเพลงไพเราะแล้วก็มีความหมายดีมากนะครับบอกเล่าเรื่องราวของการสู้ชีวิตของสาวบ้านนาบ้านทุ่งนะครับที่มาใช้ชีวิตเป็นสาวโรงงาน นะครับเข้าใจว่าน่าจะเขียนมาจาก
ครับ
ชีวิตจริง ก็เป็นได้ของน้องต่ายอรไทยนี่แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นผู้ถ่ายทอดเองได้อารมณ์ทีเดียวกับบทเพลงที่มีชื่อว่าอะไรฮะ
มาจากดิน
ครับ ภาพชัดเสียงดังโอเค ลงตัวครับ
มาจากดินนะน้องต่ายอรทัยก็เพิ่ง ที่แสดงละครเรื่องดั่งธรณีมาเนี่ยนะฮะ ของทางช่องวันนะ
ครับ
จบไปละ
อ๋อ
อวสาน ช่วงทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่ม ละครก็จะเล่นประมาณ1 ชั่วโมงเนาะ
ครับ
ก็ภาพชีวิตของเธอในละครนั้นก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ประสบกับเคราะห์กรรมอะไรต่างๆมากมาย คือจนอยู่แล้วยังไปโดนกระหน่ำเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเยอะแยะมากมาย
ครับ
สุดท้ายก็มีความหนักแน่นเหมือนดั่งธรณีเหมือนดั่งพระแม่ธรณีเนี่ย ชีวิตก็ผ่านมาได้
ครับ บทเพลง มาจากดิน
ครับ
ดินก็คือธรณีนะ
ครับ
ธรณีก็คือดินนะครับเขาบอกว่าถ้าจะดูความอดทนให้ดู แผ่นดิน ดูแผ่นดินที่เราเหยียบย่าง เราจะเอาน้ำร้อนน้ำเย็นไปราดรถดินก็ไม่ว่า
ครับ
นะครับจะเอาอะไร จะเป็นดอกไม้ น้ำลายก้อนเขละหรืออะไรต่างๆที่เราจะถมลงไปธรณีธรณินเนี่ยไม่เคยรู้สึกรู้สาอะไร มีความอดทนเขาจึงเปรียบความอดทนเหมือนอย่างดิน
ครับ
มาจากดิน
ขุดอย่างไรก็แล้วแต่
ครับ
นะ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นแนวทางให้กำลังใจสำหรับคนที่ต่อสู้ชีวิตนะฮะมี ความทุกข์มีอุปสรรคเป็นยาชูกำลังนะครับ การที่ เราทุกคนมาจากดินจริงๆแล้วไม่ใช่คนยากคนจนเท่านั้นนะคนรวยก็มาจากดิน
ครับ
เพราะว่าธาตุสี่เนี่ย ประกอบไปด้วยดิน น้ำลมไฟ นะฮะนี่เป็นสมบัติ เขาเรียกว่ามหาภูตนะฮะมหาภูตสี่สิ่งใหญ่ๆที่อยู่ในเนื้อในตัวของเราเนี่ยมีอยู่สี่เรื่องดินน้ำลมไฟ ดินก็ส่วนที่จับได้ต้องได้นะกระดูกเนื้ออะไรที่มันเห็นได้จับได้สัมผัสได้เป็นก้อน มีลักษณะเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยเขาเรียกว่า ธาตุดิน
ครับ
นะครับแล้วมันก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะครับตอนเด็กๆตอนหนุ่มๆสาวๆก็ยังแข็งแรงดี พอผ่านวัยเรียกว่าหลักสี่ไปแล้วนี่ ชักจะไม่เหมือนเดิมละ
ครับ
นะครับ
นะฮะเห็นชัดเจนเลยนะฮะอันดับแรกสายตาก่อนนะฮะ หลักสี่ไปแล้วเนี่ยสายตาจะมีปัญหาเนาะ
ครับคนที่ไม่เคยคิดจะสวมแว่นก็ต้องมองหาร้านแว่นละ
ครับ
นะครับ ดินน้ำนะน้ำในร่างกายของเราเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกน้ำเลือดน้ำหนองสารพัดน้ำที่อยู่ในร่างกายมีผลทั้งนั้น นะครับน้ำในหูไม่เท่ากันก็เป็นเรื่องนะ
เดินเอียงๆเนาะ
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> คือเดินไม่ค่อยได้ทรงหรอก
รวน ครับ
อืม
นะฮะแล้วเลือดเนี่ยนะฮะบางคนก็มีปัญหานะเลือดมีปัญหานี่ส่งผลต่อผิวพรรณด้วยนะ ฮะแล้วก็มีปัญหาต่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยก็จบชีวิตได้ง่ายๆลมนะฮะลมนี่ไม่ใช่แค่ลมหายใจอย่างเดียวนะมันมีลมที่เดินอยู่ภายในด้วยนะ
ครับ
ให้ร่างกาย
ลมปราณลมปราณ
ให้มัน อยู่ได้อย่างราบรื่นเขาจึงบอกว่าเลือดลม
อืมเลือดจะไปลมจะมา
เลือดจะไปลมจะมาบางคนลมไม่ดีมันก็ทำให้เนื้อตัวร่างกายมีปัญหา นะครับ แล้วก็ไฟ ทุกคนมีธาตุไฟนะไว้ใช้ย่อยอาหารนะสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย เขาจึงบอกว่า บางครั้งบางคราวต้องมีการปรับธาตุ
ครับ
นะดินน้ำลมไฟให้มันสมดุลกันถ้าธาตุไม่สมดุลกันเมื่อไหร่แล้วก็ร่างกายมีปัญหานะครับ
ครับเหมือนกับชีวิตก็ต้องปรับ โดยตลอดนะครับ
ใช่ครับ
ในแต่ละช่วงแต่ละวัย
ครับมาถึงวันศุกร์ก็ให้นึกถึงว่า เราก็เป็นคนหนึ่งซึ่งพอจะหยิบจับหยิบฉวยเอาความสุขที่กับสิ่งที่อยู่รอบตัวได้นะรถติดก็คุยกันนานรถติดก็มีโอกาสได้ร้องรำทำเพลงไป นะอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลถึงขั้นว่าแม่ทำไมมันติดขนาดนี้เพราะมัน เราไม่สามารถที่จะยกรถแบกรถ ข้ามรถคันข้างหน้าได้
ครับ
ในเมื่อติดในเมื่อมีอุปสรรคปัญหาแล้วก็หาความสุขจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ นึกถึงบทเพลงที่คุณไทยธนาวุฒิได้ขับร้องเอาไว้ นะ
บทเพลงนี้นะฮะชื่อว่าวันศุกร์
ครับ
ตรงวันศุกร์พอดีใช่ไหมศุกร์ที่ 28
สวัสดีครับพี่ออนสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่สวัสดิ์ชาดานะครับ
ผ่านครึ่งปีไปแล้วนะครับ
คุณจิรัชยาแก้วประดิษฐ์นะครับ หนุ่มน้ำมนต์คนหน้าวัดจากลับแลนะฮะฝนตกเหรอฮะวันนี้
อืม
พี่ศรีสวัสดีสารสวัสดีนะฮะคุณกนกวรรณฮะสวัสดีครับพี่หนูนาหมื่นราชาครับ บทเพลงวันศุกร์ครับมีแต่วันศุกร์วันสมใจ ครับ
ครับ ถ้าตรงกับวันศุกร์ด้วยก็ดีเลยนะฮะ
ครับ ไม่ว่าวันอะไรก็สุขได้ทุกวันนะฮะมันอยู่ที่ว่า มุมมองต่อเรื่องราวนั้นๆนะครับบางคนก็หาความสุขจากความทุกข์ได้ นะครับ โดยการคิดว่า ถ้าไม่มีปัญหาแบบนี้บางทีเราก็ลืมนึกไปเลยนะ ว่าจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร ลืมดูแลตัวเองเลยบางคนเนี่ย พอเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาปั๊บนี่ได้สติเลย
ครับ
ว่าเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเอง นะครับเวลาหมอเขา ให้คำแนะนำนะ โดยเฉพาะเรื่องการบริโภคอาหารเนี่ย วันก่อนไปเห็นในเพจหนึ่งเขาพูดถึงเรื่องของผลไม้ต่างๆผลไม้ต่างๆมีความหวานใช่ไหม
ครับ
บางอย่างมันหวานมาก นะฮะหวานมากคือเหมือนเทียบเท่ากับน้ำตาลเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็เทียบเอาไว้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะบริโภคผลไม้บางอย่างที่เราคิดว่าผลไม้ มันเป็นธรรมชาติมันคงจะไม่มีผลมีผลฮะ
ครับ
โดยเฉพาะการรับประทานที่มากเกินไปมีผล
มากเกินไปมีผล ครับ
นะครับ
หลายคนถามว่าแล้วปู่ฤาษีที่อยู่ในป่ากินกล้วยน้ำว้าเยอะๆทำไมไม่เป็นเบาหวาน
นะ
<laughs> แต่ปู่ก็แหมก็กินอย่างอื่นด้วยแหละนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ได้กินกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวหรอก
ใช่ใช่ใช่
นะแต่ว่ากล้วยน้ำว้าก็มีประโยชน์นะครับ
ใช่ครับก็บอกว่าน้ำตาลมีน้อยนี่แตงโม
น้อยนะฮะ
ถ้าเทียบกับ บรรดาผลไม้ต่างๆไม่น่าเชื่อนะ แตงโมซึ่งมีรสชาติหวานมากเนี่ย
แต่ผมชอบผมชอบ
แล้วกินสดชื่นดีนะ
ผมชอบ ครับ
ครับ วันนี้ก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับร่างกายต้องการ สารอาหารนะครับดูแลให้พอเหมาะพอดีให้มันสมดุลนะครับจิตใจก็ต้องการสิ่งที่เรียกว่าความสงบความตั้งมั่นแล้วก็ความหนักแน่นนะครับถ้าเรามี3สิ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานใดๆก็ตามแต่ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีสูงงานก็ได้ผลคนก็มีความสุขครับ
ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดนะครับ
นี่คือศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาเช้านี้อ้อนิดหน่อยนะครับ วันนี้นะฮะซึ่งเป็นวันครบ 21 ปีมรณภาพหลวงพ่อพระครูนนทสิริวัฒน์หลวงพ่อบุญธรรม
ครับ
วัดศรีเรืองบุญฮะ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีอยู่ที่ตำบลปลายบางวันนี้เลยนะฮะ 28 มิถุนายนมีการจัดงานบำเพ็ญกุศลท่านไหนสะดวกเรียนเชิญไปร่วมบำเพ็ญกุศลได้จัดมาตั้งแต่เมื่อคืนวันที่
ครับ
27 แล้ว
ที่วัดศรี
ศรีเรืองบุญ
รังบุญเนี่ยนะ
อยู่ถนนกาญจนาภิเษกอยู่ตรงข้ามกับวัดศรีประวัติ
ครับ ครับ
นะครับมีท่านพระมหาสราวุธอายุวัฒโกเจ้าวาดดูแลอยู่นะครับวัดนี้ก็กำลังพัฒนากำลังปรับปรุง นะครับท่านไหนสะดวกก็เชิญไปร่วมบำเพ็ญกุศลถวายหลวงพ่อบุญธรรมแล้วก็อดีตเจ้าวาดทุกรูปแล้วก็ท่านผู้มีอุปการะคุณต่อทางวัดด้วยนะฮะ ครับ
ครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับผมพันเอกสุธีสุขสากล
นพดลทิติภาธร
แล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าติ๋วครับ ป้าติ๋วดวงลักษณ์หนองบัวล่าง พี่อัญชันทองคำดีสวัสดีครับ
ช่วงนี้ฝนฉ่ำหน่อยนะครับ
ครับ ตอนเย็นๆนี่ตกเกือบทุกวันเลย พี่หนูนาหมื่นราชาพี่นันทวันสิริบุตรคุณกนกวันครับ ฉากสวยคนสวยว่าอย่างนั้นนะฮะ คุณยายแอ๋วสวัสดีครับวัดสะเกตเป็นไงบ้างครับวันนี้ช่วงนี้ เดือนหน้าน่าจะเปิดให้ได้เห็นยอดพระเจดีย์ ภูเขาทองแล้วนะฮะหลังจากปิดปรับปรุงมาประมาณ
ครับ
5-6 เดือน ที่พิจิตรฝนไม่ตกนะครับ
ไม่ตกนี่ก็ต้องร้อนแล้วนะฮะ
ครับ คุณยายแอลขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะฮะ กระบี่ไม่ตกเหมือนกันนะพี่ออนครับ
อ๋อกระบี่ไม่ตก
ครับแล้วภูเก็ตล่ะฮะภูเก็ตตกไหมฮะ
น่าจะย่านเดียวกันนะฮะ
ครับ ป้าดาวประทุมพรสวัสดีครับป้าดาวน้องเล็กอามื่นโยเซฟสวัสดีครับ
ตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดนะใครที่ไปฉีด วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ แล้วเป็นไข้หวัดใหญ่บ้าง ต้องถามนะต้องถามดูว่าวัคซีนสามารถที่จะป้องกันได้ขนาดไหน
ครับ ช่วงนี้ กลับมาระบาดแล้วฮะ
ใช่ครับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A
ครับพี่สมบูรณ์แซ่โลสวัสดีนะครับพี่สมบูรณ์ครับ
หรือว่าใครเผลอไปติดโควิดในช่วงระยะท้ายๆนะ
ครับ เมื่อวานไปภูเก็ตมาไม่ตกนะฮะพี่อ่อนไปที่ภูเก็ตมาอ๋อครับ น้องเล็กบอกจะฟังเพลงนะฮะ <laughs> รถเมล์รับจ้างประจำทางสายเพชรบุรี นะ นิราชรักนครปฐม
ไพรวัลย์ลูกเพชร
ใช่ครับครูไพบูลย์บุตรขันประพันธ์ไพเราะมากนะฮะเพลงนี้ จากเขาวังมาพระปฐมเจดีย์ ถนน สายเพชรเกษมเนาะ
ครับ
เพชรเกษม ลาดกระบัง ตกนะฮะ มา3 วันเลยนะฮะ ใช่ครับวันก่อนผมก็ไปที่ลาดกระบังมาตกหนักเลยที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีนะฮะ วัดสระเกตมีบริการมาฉีดฟรีค่ะอ๋อ โอเค วัคซีนไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมฮะ
ฉีดฟรีใช่ไหม คือฉีดแล้วยังไม่เพลี่ยงพล้ำนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับ ครับ บางคนบอกเป็นไข้หวัดทั้งทีก็ให้เป็นมันแบบใหญ่ๆเลยเล็กๆอย่าเป็นนะ เล็กๆไม่ <laughs> ใหญ่ๆชอบอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณครับพี่สวัสดิ์ชาดาครับ อ๋อน้องเล็กบอกอยากฟังเพลงลม ลมเจ้าเอ๋ยเจ้าผ่านพบ
ให้เป็นเพลงประกอบละครไหม คุ้นๆนะ
คล้ายๆนะ
ใช่ไหม
หนุ่มใช่ไหมหนุ่มกะลา
ประกอบละคร
เพราะ ทำนองจำง่าย ตื้อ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  อืม อ่ะใกล้ได้เวลาเพลแล้วนะฮะตอนนี้เอาเพลแล้วสิ11 โมงเสร็จละนะครับรับประทานอาหารอะไรดีมื้อกลางวันนี้ พี่ดลวันนี้มีของมาฝากนะฮะ เป็นอาหาร
ปลาทู ปลาทูต้ม
อาหาร อร่อยเป็นปลาทูต้ม เป็นเมนูที่ชอบนะเจริญอาหารทุกครั้งเลยนะฮะถ้าเป็น เหมือนต้มยำกุ้งต้มยำปลาทูเหรอฮะ คล้ายๆไหมหรือต้มแซ่บ
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆต้มยำปลาทูเนาะ
อืมครับ พี่สาวไปฉีดวัคซีนไข้หวัดก็เพิ่งเป็นไข้หวัดไปค่ะอ้าว
เอาเห็น
<laughs> สังงั้นนะพี่จิรัชยาแก้วประดิษฐ์
<laughs> เออ ใช่ฮะ ถึงจะแบบ เป็นต้องถามว่าเป็นเยอะไหม
อืม
หรือมันช่วยได้เยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยนะ
ครับ อาจจะผ่อนหนัก
บางคนไปฉีดมาแล้วเป็นหนักก็มีนะฮะ
ผ่อนหนักให้เป็นเบา อืม
ไปฉีดมาแล้วก็เวลาเป็นหนักก็มี
สังงั้น
บางคนเป็นน้อยคือร่างกายของเราไม่เหมือนกัน
อืม ครับป้าติ๋วรับประทานอาหาร รับประทานอะไรคะเนี่ยแหละฮะต้มยำปลาทูเนี่ยแหละฮะ พี่หนูนาขอบคุณฮะ คุณยายแอ๋วต้มทะเลค่ะอร่อยมากอ๋อต้มยำทะเลนะ
อืม
ปลาทูต้มยำอร่อยมากใช่ฮะชอบมากเลยฮะรู้สึกชอบนัวฮะ ครับ เดี๋ยวพี่ออนมากรุงเทพวันไหนก็ลองไปสั่งปลาทูต้มยำ บริโภคดูนะฮะ <laughs> พี่สวัสดิ์ครับ
ก็อยู่ฝั่งนู้นนะ
<laughs> พี่บุญธรรมมันหมายนะฮะ ใช่เลยฮะได้เวลาได้เวลา อืม
เออถ้ามันเราไม่กินนะ ว่ามันก็ไม่ชีวิตจะไม่มีสีสันนะ
ครับ
คือไม่ต้องหาไง
ครับ
ไม่ต้องหาตังค์ <laughs> ถ้าไม่กินสักอย่างเนี่ย การหาเนี่ยก็จะลดลงไปหลายส่วนของชีวิตนะ
เยอะ ใช่ใช่
เออถ้าไม่กินเนี่ย
ครับเรื่องกิน เรื่องเล็กนะ
อืม
แต่เรื่องไม่ได้กินนะเรื่องใหญ่
ครับ บางคนก็มีความสุขกับการกินนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ก็จึงบอกว่าทำมาหากินเนี่ยนะ
หลายคน โอ้อย่างพี่แก้วลายทองอะที่เพิ่งเสียไปนักร้องเพื่อชีวิต
สายกินเหมือนกันนะ
บ้าน โอ้บ้านปลายท้ายชีวิตแกชอบกินนะ
อ๋อ
กินแล้วก็ควบคุมน้ำหนักไม่ได้
อ๋อ
ควบคุมไม่ได้เลยอะไร
คือเป็นนักชิมเหรอ
ไม่รู้เลยชอบกินนะ
อืมอืมอืม
นะ
แสวงหาที่กินนะ
ครับ
แต่ถ้าคำนึงถึงความสะอาดสะอ้านอะไรต่างๆมันก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งเพราะว่าในวงการการกินเนี่ยถึงขั้นเป็นหลักสูตรการเรียนเขาเรียกว่าคหกรรมใช่ไหม
ครับ
หลักสูตรคหกรรมเนี่ยอย่างโชติเวชเนี่ย
ก็มีเขาก็เด่นนะ
เออ เด่นเด่น
เด่นว่าคุกกี้นี่ก็อร่อยนะ
ครับ
คุกกี้ของโชติเวชเนี่ย
ครับ
เทคโนโลยีราชมงคลเนี่ยตรงเทเวศเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ก็เด่นเรื่องของ เคยชิมคุกกี้เขาโอ้โห
ครับ
ไม่แพ้ที่ใดเหมือนกันเนาะ
คือจัดดอกไม้ก็สวย เรื่องของอาหารก็เก่งอาหารขนมผลไม้ต่างๆ
ครับ
การประดับ ประดาประดิษฐ์ประดอยอะไรพวกนี้นะ
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ไปแล้วนะครับ แม้ว่า มนุษย์เรากินอาหารก็เพื่อประทังยังชีพก็จริงแต่ว่า แฟชั่นที่มันมาพร้อมกับเรื่องของอาหารมันก็ยังจำเป็นเนาะ เมืองหรือคนสำคัญในงานต่างๆนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตไปแล้วนะครับ พี่ทองเจือสวัสดีนะครับพี่ทองเจือทิติบุญยกรนะฮะ อาจารย์ยานกรเพิ่งไปเกาหลีใต้มานะ <laughs> วันก่อนก็เจอกันถามว่ากิมจิเป็นยังไงบ้าง บอกก็ยังคิดถึงกิมจิอยู่ <laughs> อยากไปอีก
ครับ
พี่ออนไปทานที่ชลบุรีอร่อยมากอ๋อไปชิมถึงถิ่นเมืองน้ำเลยนะฮะ ต้มยำปลาทูอร่อยครับ
อืม
ชอบฮะ
ปลาทูแม่กลองก็โอเคนะ
ปลาทู ปลาทูเค็มปลาทูเค็มนี่ก็นัวดีว่างั้นพี่หนูนาว่างั้นนะ
ปลาทูแม่กลอง อืม
พี่จุไรรัตน์บุญประสมครับสวัสดีครับ นั่งงอคอหัก
<laughs> นั่งเอาคอหัก
<laughs> ใช่ไหม ครับ
อร่อยนะ
ครับ สวัสดีครับพี่บัวลอยบัวพรหมมีสวัสดีนะฮะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะฮะสีส้มสดใส มอบดอกกุหลาบให้ทุกท่านสบายตาพาให้สบายใจนะฮะ เดี๋ยวจะไปชิมต้มยำปลาทูแล้วนะฮะ
เออ
<laughs> ขอให้อิ่มอร่อยกับอาหารมื้อกลางวันวันนี้นะครับมีความสุขทุกท่านลาไปก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ซื้อของน้องเจมุ้ยมา
อ๋อ
ไม่รู้จะรสชาติเหมือนกันไหม
เจมุ้ยก็เจอะไรฮะ
เจมุ้ยอันนี้น้อ
อ๋อ
งชายเขาที่เป็นญาติ
อืม
ชิมบอก
ลุงต้อมสัญชัยชาแนลสวัสดีนะครับลุงต้อมครับ พี่นันทวันครับคุณกนกวรรณครับพี่สวัสดิ์ครับ ปลาทูแท้ต้องหน้างอคอหักแมนแล้วครับ
ทูแม่กลอง